ปปช.ลงตรวจรอบสองแล้วนะครับในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันที่จังหวัดพังงาครับไปตรวจสอบเรื่องของการเก็บค่าตั๋วค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ไปตรวจสอบพบมีเรือนอกระบบไม่แจ้งสองลำครับมีนักท่องเที่ยวถึงแปดสิบเก้าคนถ้าคิดเป็นรายได้ที่ไม่ได้จัดเก็บเนี่ยมากกว่า สี่หมื่น บาทนะครับส่วนการตรวจสอบในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับนั่นเป็นครั้งแรกพบว่ารัฐเสียรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมตกวันละประมาณกว่า สองแสน บาทครับ
มันมีปัญหากันด้วยครับย่างเหลืองที่ย่างโคที่มันต้องมีไก่ฮักลบไก่ได้ด้วยไงพี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังครับว่าบางครั้งที่การการปปชนัดตบที่แล้วอะ
เจ้าหน้าที่ปปช.
ย่างโคนันทศักดิ์ที่เขาก็ไม่
ภาคแปดครับซักถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงานะครับระหว่างลงตรวจสอบจำนวนนักท่องเที่ยวกับการเก็บค่าธรรมเนียมครับว่าสอดคล้องสมดุลกันหรือไม่นะครับ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคแปดครับให้ข้อมูลครับบอกว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ปปช.แบ่งงานกันทำนะครับโดยปปช.ภาคแปด ลงเกาะตรวจสอบจำนวนนักท่องเที่ยวครับส่วนปปช.ภาคเก้ากับปปช.ส่วนกลางร่วมกันตรวจสอบจำนวนนักท่องเที่ยวกับรายการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับว่าสอดคล้องกันหรือไม่เบื้องต้นพบอุทยานหมู่เกาะซิมิลันแจ้งมีเรือเข้าทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ลำครับแยกเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คนเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนครับปปช.สุ่มตรวจเรือ ยี่สิบ ลำนะครับพบเรือไม่ได้แจ้งหรืออยู่ในระบบ สอง ลำมีนักท่องเที่ยวที่อาศัยมากับเรือทั้งหมด แปดสิบเก้า คนครับอันนี้รวมใน สอง ลำแล้วนะครับขณะที่การจัดเก็บแบ่งเป็นคนไทย หนึ่งร้อย บาทต่างชาติ ห้าร้อย บาทจึงเตรียมนำข้อมูลส่งต่อให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปตรวจสอบอีกครั้งครับ
ส่วนที่เรามาเนี่ยคือในส่วนของเกาะแปะของอุทยานซิมิลันเนี่ยมีเรือนักท่องเที่ยวอ่ะตามบัญชีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ลำเข้ามาแล้วเรามีการสุ่มตรวจประมาณ ยี่สิบ ลำ โดยที่ สี่สิบ ลำเนี่ย สี่สิบเอ็ด ลำเนี่ยระบุว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน คนไทยเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ แต่ว่าจากที่เราสุ่มตรวจปรากฏว่าสิ่งที่พบเห็น ก็คือหนึ่งเราพบว่าเรือที่อยู่นอกบัญชีที่ปรากฏในในบัญชีของทางกรมอุทยานเนี่ยมีเข้ามาสองลำนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยคือทางเราเองก็คงจะได้ประสานกับทางอุทยานที่จะ ให้เขาแจ้งให้เขาเพื่อจะได้เขาได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับตอนนั้นชุดเฉพาะกิจฉลามอันดามันปปช.ลงไปสุ่มตรวจนับเรือสปีดโบ๊ทนำนักท่องเที่ยวเข้ามาในเขตอุทยานเนี่ยเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงครับพบว่ามีเรือเข้ามา ห้าสิบเก้า ลำนะครับแจ้งข้อมูลว่ามีนักท่องเที่ยวคนไทย ห้าร้อย คนแต่จากการสังเกตของปปช.ครับพบว่าจริงๆแล้วมีคนไทยแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนที่เหลือเป็นชาวต่างชาติ นอกจากนี้ปปช.ตรวจสอบข้อมูลนะครับมีการแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันมากกว่า สี่หมื่น คนต่อเดือนครับแต่ในข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับพบว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ การสุ่มตรวจเพียงไม่กี่ชั่วโมงทำให้ทราบว่ารัฐสูญเสียการจัดเก็บรายได้ไปวันละกว่า สองแสน บาทครับ